สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Honda Jazz นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น GE นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นจอ Android นะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ของ Jazz GE คันนี้เลยนะครับ ทางร้านก็ เลือกนะครับ เป็นตัว แบรนด์ของ SIROCCO นะครับ ตัวนี้ครับ สามารถใส่ซิมได้นะครับ ก็แถมกล้องหลังนะครับ เป็นของ M-Max นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ของ Sony นะครับ สินค้าทั้ง สอง ตัวนี้จะรับประกันให้คุณลูกค้าไปก็คืออยู่ที่ หนึ่ง ปีนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้ก็คือทางช่างนะครับถอดนะครับ ตัววิทยุเดิมนะครับของ Jazz GE ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนนี้นะครับช่างนะครับก็กำลังนะครับเซตระบบอยู่นะครับ ก็ได้ถอดนะครับ ตัววิทยุเดิมนะครับออกไปแล้วนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับอันนี้คือวิทยุเดิมอยู่ระหว่างการจะติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วเข้าไปนะครับ เป็นสเปคนะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ความไหลลื่นนะครับ ก็คือไม่หน่วงนะครับ ก็คือสามารถที่จะกดเข้าดู YouTube Google Map ต่างๆนะครับ ก็ไหลลื่นนะครับ รวดเร็วนะครับ ตอนนี้นะครับช่างนะครับก็กำลังนะครับ เดินกล้องหลังอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับกล้องหลังของแจ๊สนะครับ อ่า ก็เราจะติดที่ประตูหลังตรงนี้นะครับ ประตูที่ห้านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็เราก็ เดินสายนะครับ ผ่านท่อยางให้นะครับ ก็คือจะเก็บงานนะครับให้ละเอียดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดินผ่านช่องนี้ให้นะครับ ก็จะไม่เห็นสายนะครับ ก็ตัวกล้องครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะสะท้อนขึ้นจอ Android ให้นะครับทำให้เรามีมุมมองเวลาถอยหลังนะครับ ได้ชัดเจนและปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถ Honda Jazz GE คันนี้นะครับ จอ Android จะออกมานะครับ ตรงรุ่นและสวยงามแค่ไหนนะครับ ครับตอนนี้นะครับช่างนะครับก็ติดตั้งนะครับประกอบตัวจอ Android นะครับตัว SIROCCO นะครับหน้าจอ สิบ นิ้วสำหรับรถแจ๊สนะครับ GE นะครับปี สองพันสิบ คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหน้าจอก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นหน้ากากตรงรุ่นนะครับ สามารถกดเข้า แอปต่างๆได้แบบนี้นะครับ สามารถที่จะเลื่อนนะครับหา Google Map นะครับหา YouTube ต่างๆได้เลยนะครับ ก็หน้าจอจะเป็นสเปค แรม สี่ หกสิบสี่ นะครับแปด คอนะครับ ตัวนี้ก็จะคือให้ความไหลลื่นนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดปุ๊บก็มาปั๊บเลยแบบตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ดู สื่อบันเทิงต่างๆได้นะครับ ก็ยังสามารถนะครับเข้าตัว Google Map ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนนะครับ ไปหาแอป Google Map นะครับ ก็กดเข้าไป เห็นไหมครับ การประมวลผลจะเร็วนะครับสำหรับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ เพราะหัวอ่าน แปด หัวนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับทางร้านนะครับมีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือแถมกล้องถอยหลังนะครับ เลนส์ความคมชัด เอ เอช ดี ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ เดินระบบให้เรียบร้อย กล้องจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ความคมชัดนะครับ ก็ทำให้เรานะครับอมองเวลารถถอยหลังนะครับ ได้ รายละเอียดภาพที่ชัดเจนและเกิดความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เมื่อเรา ปลดเกียร์ธรรมดาก็จะเป็นสื่อบันเทิงแบบนี้ เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังก็หน้าจอจะเปลี่ยนให้แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งนะครับจอ Android นะครับสำหรับรถรุ่นอื่นๆนะครับ หรือ Honda Jazz นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ จอ Android ซื้อที่เราติดตั้งฟรีนะครับ การให้บริการรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจแวะมานะครับ หน้าร้าน OBD SHOP อยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ